วันนี้จะมาแกงคั่วหน่อไม้ดองแบบง่ายๆนะคะ มีอะไรอยู่ในตู้เย็นก็ลองมาเก็บทำดู วันนี้ก็จะแกงคั่วหน่อไม้ดองใส่ไก่นะคะ ดูเอาไก่ลงผัดกับกะทิให้มันหอม ไก่สะดุ้งนิดนึง เสร็จแล้วก็ใส่ <coughs> หางกะทิลงไป อืมคลุกเคล้า แล้วก็ปรุงรสนะคะ <coughs> ตามปกติเนาะ เออ เสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองนี่ต้มน้ำให้สะอาดก่อนนะคะนี่ เพื่อไม่ให้มันกลิ่นมันฉุน อืม ต้มใส่เกลือ เสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้ดองลงไป อืม คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเราก็เปลี่ยนมาใส่หม้อนะคะ อืม <coughs> ภาชนะใหม่ มันจะได้ไม่หกนะคะนี่ อืม พอแกงเดือด <coughs> เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยทานได้ละ ส่วนที่เหลือทานไม่หมดก็จะเป็นรายการโฮะนะคะนี่ แกงคั่วหน่อไม้ดองนี่มาโฮะดีที่สุดนะคะ อืม ใส่ผักเข้าไป ใส่วุ้นเส้นเข้าไปก็เป็นอีกหนึ่งเมนูได้ ลองชิมดูซิอร่อยไหม เมนูง่ายๆ สบายๆ ที่บ้านสะอาดสะดวกปลอดภัย อืม ติดตามชม